เฮ้ย มึงได้ไป2ตัวแล้วกูยังไม่ได้สักตัวเลยยังไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ท่านแน่
ต้องถือศพ มันเกิดต่อหน้าเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย ฮัลโหลอ๋อไม่ใช่เว้ย
นึกว่าจะมีคนตายแล้วสิ
แม่งเอ้ย
งั้นได้เวลาครับ
แต่ก็จริงนะ ถ้าเป็นไทเทกูตายไปนานแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้แม่งอยู่ใต้น้ำนานมาก
เพชรมา1เม็ด เอามาจากไหนวะเพชร2เม็ดเนี่ย
เฮ้ย เจอในกล่อง เจอพร้อมกับ diamond อ่ะไอเจอพร้อมกับ pickaxe อ่ะ pickaxe เพชรอ่ะ เฮ้ย sugar cane มันไม่โตเลยเนี่ย
<laughs> ก็ไม่ได้อยู่บ้านเลยอะ
แม่งเอ้ย sugar cane มาใช้ bone meal เร่งโตไม่ได้ด้วย เหล็กเพียบเลยเผาเหล็กก่อน
เขา มีทรายไหม
ทรายไม่มี
ต้องใช้กระจกว่ะ
กระจกเหรอทรายมันอยู่ใต้น้ำอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวกูไปหาทรายให้ถ้าต้องใช้แป๊บหนึ่งเก็บของก่อน
กูกำลังกระดำไปขุดเนี่ย
เอองั้นมึงดำไปเลย
ไม่รู้จะมีทรายไหม พี่ตะกรวดเว้ย
แถวบ้านเราไม่น่ามีปะทราย
พี่ตะกรวด
เออพวก rotten flesh อย่าไปแปรรูปเลยนะเราต้องใช้ในการ craft gunpowder ถ้าเรายังไม่มีฟาร์มมัน
อ๋อฮะ น่าจะเอาทรายจากไหนวะเนี่ยต้องใช้ทราย2อันเอง
ต้องไปนู่นอ่ะฝั่งนู่นเลยอ่ะที่เราไปหาแกะกันอ่ะกูจำได้ดำน้ำแถวนั้นมีทรายอยู่
กี่โมงวะเนี่ย น่าจะกำลังเช้าหรอมั้งใช่ไหม
ใช่แหละ
เออใช่แหละ มันจะลองวิ่งหาดูเผื่อเจอทราย
เนี่ยเจอได้เนี่ยหน้าบ้านเราก็มีเนี่ย
อ๋อ งั้นขุดกลับมา
เอาเกียนนะสองอันเหรอ
นะฮะ ใช้แค่2เฮ้ย
โอเค
ใช้เป็นใช้แผ่นนี่หว่า ใช้6ใช้6
หกใช่ไหม
6 6 6เดี๋ยวทำโต๊ะอาวุธให้
เอาทรายมาแล้ว เอาทรายมาเผาเลยเหรอ
อือฮึ รับประกันอาวุธนี้ไม่หลุดแน่นอน เฮ้ยโต๊ะหานี่แม่งใช้แล้วหลุดเลยอะ <laughs>
โอ้แล้วแม่งคือประเด็นคือปืนมันเท่ไงแอนิเมชันแม่งโคตรสวยเลย เอ๊ะแต่ปืนที่มันแจกมาก็ปืนของไอ้นี่นี่ไทม์เลดไม่ใช่เหรอวะ หรือของพอยแบงค์วะ
ไฟแบงค์หรือเปล่า พอยแบงค์
ปล่อยแบงค์ ไม่นะ Timeless ของข้าอยากจะเล่นมันโคตรๆเลย Timeless เพราะแม่งโคตรเท่เลยปืนแต่ละอันที่มันมี
มันหลุด พี่ชายมันหลุด มันยิงแล้วมันหลุดอ่ะ
เออรู้แล้ว เพราะงั้น
นี่ก็ต้องถอด shader เล่น
โอ้โหโคตรเศร้าเลย
ต้องเลือกเอาระหว่างภาพสวยกับปืนสวยอะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นอะ
ส่วนกูถ้ากูเลือกปืนสวยแต่มันเลือกไม่ได้ไงเพราะมึงเป็นหัวเซิร์ฟนี่
ยังไม่มีอะไรค่อยได้ใช้เท่าไหร่mod create
อุ้ยนู่นท้ายเกมมา create จนกว่าเราจะมีขอ่งลดอะ
นี
อะไรวะ
ข้างบนหัว
นี่
ปืนทั้งนั้นไอ้พวกนี้ใช้ได้ Glock 17
ไรโน่ใช้กัน
M1911 M9
กัน
Desert Eagle
โน่ ไรโน่นี่ได้อะไรกระบอกหนึ่ง เออเอาปุ๊กเอาไป
เย้ เย็ดเข้ถือก็ตัวเบี้ยวเลยถือปืนที
<chuckles> รอเอ้ยโพแทสเซียมเผาเสร็จแล้ว
เฮ้ย ว่าเป็นกระบอกอย่างเงี้ยว่าโคตรทุเรศเลย
อันนี้ แล้วก็.37ใช้ copper อันนี้ได้กี่อันวะ
หากระสุนได้ไหมเนี่ย
กำลัง craft อยู่
gunpowder เรามีไหมเนี่ย
มี craft มาแล้ว30อัน
โอเค
มันเราไม่จะมีเราไม่มีความจำเป็นต้องทำฟาร์ม sugar ด้วยซ้ำเว้ยเพราะ gunpowder เดี๋ยว craft อย่างอื่นใช้ชีวิตที่อื่น craft ได้ ไม่ได้ใช้ gunpowder สักอันบอกเลย ไม่ได้ใช้ sugar สักอันพูดผิด เฮ้ยมันเยอะจังวะ เฮ้ย กระสุนจะเต็มคลังกูแล้วมึงยัง craft ไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย
อะไรวะได้ไปกี่อันแล้ว
เฮ้ย 1 2 3 4 5 6 7 7กอง
เย็ด
ได้กองหนึ่งปะเนี่ย
เฮีย ยังได้อีกเหรอ
จะได้แบ่ง กอง ได้ครบแล้วไปคนละ4กอง
โอ้โห
1 2 3 4เอาไป
ยิงกันชาติหน้าสภาพเนี้ยโอ้โห
เฮ้ย gunpowder นี่ว่าจะใช้เยอะกว่านี้นะเนี่ยใช้ไม่เยอะมากขนาดนั้นนี่หว่า ไม่แรงได้ไง
ไหน
damage 10เลยนะพวก ไม่แรงก็แปลก
โอ้ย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 ไทเดนไทเดนไทเดน
เอาห้าวเป็นไงละมึงห้าว
โอ้ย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 จะตายจะตายตึกตักตึกตัก อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอ่ะอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำโอ้ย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  แท่งเดียวแล้ว อ่ะแล้วก็ไปที่ตูดเลยอ่ะ เดี๋ยวสองหัวใจครึ่ง
ตรงไหนวะเนี่ย
หมดโอ้ย
ไทเทนลอยข้ามหัวไปนะ มีคนโดนไทเดนแทงหน้าวิ่งแล้ว คนโดนไทเดนแทงหน้าวิ่งแล้วนะ ตายยัง
ยัง
ไหน
อยู่ใต้บ้านด้วย ระวังนะ
ตาย
เออ อันตรายจังวะ
แรงเกินเลย
จกกะปิ
ไทเดนอยู่น้ำมันแรงขึ้นเหรอวะหรืออะไร
ใช่ใช่ไทเดนถ้าอยู่ในน้ำแรงขึ้น ใช่ป่าวะ
แดงโคตรแรงเลย
จำไม่ได้ละ
ปืนมันโอ้ยอู้แรงจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย กูเล็งอยู่บนกูก็เล็งสูงมึงก็มากระโดดตัดหน้าปืนกูเนาะกูก็เล็งไปขึ้นข้างบนกระโดดทำไมวะเพื่อน
มันคือความสามารถพิเศษด้วยในการดึงดูดลูกกระสุนยังไงล่ะ ไหนไม่โตจริงๆนะเนี่ย
<chuckles>
โอ้
เอ้ยบูมูล
บูมูน
มันจะโตเร็วขึ้นแล้วก็ได้โชคด้วยเหรอวะถ้าจำไม่ผิด ใช่ได้โชค ใช่ตกปลาเลยกู แต่กูบอกเลย ของต้องหาเยอะมาก เพราะแร่ใช้หมดไปแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างไรกูก็เป็นคนหาและกูเป็นคนหาเสมอมา
ไม่มึงอะเดี๋ยวตอนนี้มึงต้องเป็นคนจัดของให้พวกกูละ
<chuckles> อีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ซีรีส์ที่แล้ว
<laughs>
<laughs> มึงกลับไปดูซีรีส์ที่แล้วไอ้เหี้ย <laughs>
มึงหนีจากหน้าที่นี้ไม่ได้หรอกนะ กูไม่ยอมให้หนีหรอก
<laughs> ไฟไฟข้าไฟ
ไม่
เฮ้ย
<laughs>
มึงได้ไป2ตัวแล้วกูยังไม่ได้สักตัวเลยยังไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยจะจำก็ไม่จำ
แสงถือปืนขู่
เดี๋ยวมันถือปืนไม่ได้
เฮ้ยไม่ให้ถือเว้ย ฮั่นแน่
ปืนมันต้องถือสอง มันเกิดต่อหน้าเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย อะไรของมึง
ไอ้เหี้ยมันพูดยังเร็วเลย
อยู่ดีไม่ว่าดีนะมึงอะ
เกือบตาย
แม่งเลย แล้วไอ้ซอมบี้มันวิ่งเร็วขึ้นบอกวะหรือกูมองหรือกูเข้าใจผิดเอง โอ้
ไม่แกไม่ได้เข้าใจผิดนะ <chuckles>
โอ้ย power 3กูดู infinity ทำตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยง catfish ก็ได้มั้งเนี่ย
<chuckles>
มันจะเกิดแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
บ่อมันเล็กอะเราต้องทำบ่อใหญ่ๆถึงจะเกิด
ถ้างั้นเราต้องไปทำในถ้ำอ่ะ
ก็ในเหมืองนั่นไงที่มันเกิดแออัดกันจะเป็น10ตัวนั่นแหละ
เออ
แล้วแค่ขยายพื้นที่ให้มันเกิด
ไม่ไงแล้ว
แล้วก็ไล่ตีแม่งเลยแล้วก็ได้แคทฟิชกินรัวๆแล้ว
นี่ catfish จะเป็นอาหารหลักของเราอีกแล้วสินะ
อืม
ใช่
<chuckles>
ตอนนี้เราต้องหาไอ้นี่ หาไอ้อะไรวะ bone meal แล้วก็ rotten flesh sulfur เดี๋ยวไปหาในเหมืองได้ซัฟเฟอร์มีเยอะ
อืม
Suffer S S S อะ
<laughs> กูเพิ่งเล่นไปเอง้ไง
แม่งเอ ย
กูบอกเลย
กูเพิ่งเล่นไปเองไอ้สัตว์
มุกซ้ำมุกซ้ำครับไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
เอาเล่นไปแล้วเหรอโทษทีโทษที
กูเล่นไปแล้วไอ้
พอโชคหมดเดี๋ยวก็ออกกันแล้วมั้งเนี่ย
ดูข้างล่างดิมีตัวอะไรเดินมาด้วย
โอ้ย มีไทยเล่นไหมนะ
อยากได้ตัวนี้เพิ่มไหมเดี๋ยวกูตกให้
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
มาแล้วนะ เฮ้ยมี pickaxe เว้ย
มา
นั่นนึงนะ
ขึ้นมาจะลองไม้กระบองเอา
มันขึ้นไปได้ พล้องมาเลยพล้องหัวมาเลย เหี้ยมันดึงขึ้นมาแล้วโดนมันซัดหน้าวะ
อ๋อนี่แล้ว
เอาเบ็ดไล่ตีหัว
<laughs> เบื่อแล้วดาบมีดขอเบ็ดละกันเนี่ย
โอ้ย โอ้ย ไทเดนปะ เมื่อกี้มันปลาไทเดนเมื่อกี้มันเหมือนปลาอะไรใส่กูเลย
ไม่รู้
อืม อืม
เอาตายไม่นะ
ตายดีตาย
จะใช้ไม้กระบองสักหน่อย ไม่ใช่ไม้กระบองไม้เป็นบ่อนติดตะปู จะดึงกูทำไมเนี่ย
เบ็ดพังไอสัตว์ไม่ต้องตกอะไรอย่างเงี้ย เบ็ดกูพังจริงก็ได้ไอ้เหี้ยเลยข้อเดียวเนี่ย
เบ็ดกูแดงแล้วเพื่อน
โอ้โหกูไม่มีแม้แต่แดงกูดำเลยตอนนี้
ตกอีกรอบหนึ่งจะพังแล้วเบ็ดมึง
ตกได้เร็วกูตลอดเลยวะ
แน่นอนเหล็กกูมีลักออฟหรือซีเว้ย
มึงรักเอาเดอะซีไอ้สัตว์
มีก็ว่าแล้วหาเหล็กไอ้เบ็ดขามาจะมีได้ไงวะ
กูคือพระเจ้าเว้ย
ก็ไม่แน่
จงสว่าง
เอา มึงเอ้ยแล้วก็บอกไม่ได้ใส่โอพีให้ตัวเอง
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้ซีรีส์ล่าสุดนี้จบด้วย OP ไหมเนี่ย
มึงกด E ขึ้นมาเดี๋ยวเนี่ยมุมอันเนี้ยมุมบนซ้ายอ่ะมึงกดได้ไหม
กดไม่ได้ไม่มีอะไรเลยมีแค่ให้กู create ปาร์ตี้อย่างเดียวเนี่ย
อ๋อกูไปจงมืดเลยนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ห่าเอ้ย
กูไม่ให้ OP กูตัวเองตอนไหนวะ
แต่กูบอกเลยกูไม่มี
ไอ้สิ่งที่ปั่น ไอ้สิ่งที่ปั่นกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะไอ้ episode ไอ้EP ที่ชื่อว่า
เอ้า
Zombie Apocalypse อะ ขึ้นข้างหน้าซอมบี้ที่ Apocalypse ล่าสุดที่เราจบกันไปก็คือไอ้นี่อะไรนะเปิดใช้ OP ระเบิดบ้านไอ้เหี้ยใจเย็นนะ
โอ้พีระเบิดเอ้ยเดี๋ยวกูไปสร้างปาร์ตี้แล้วกูออกปาร์ตี้ยังไงเนี่ย
อย่าขยับนี่คือการปล้น ส่งกระสุนมาเอ้ยเอ้ยหลบจุกจุกจุกไอ้จุกจุก
โอ้ย
จุกจุกเฮ้ย
Not not
จู
not
เอ้ยกระสุนหมด
อะไรนะ not funny is a ammo อะ
โอ้ย
ตัวแตกเฮ้ยซอมบี้จ้าไอ้สัตว์เงี้ยเงี้ยแตกก็
เราจะมั่นใจได้ไงว่าซีรีส์นี้จะรอดต่อเนี่ยไอ้เหี้ย
เย้
<laughs> ไม่เลย
ต้องรอดอยู่แล้วว่ากระสุนเราเยอะยังไงล่ะแล้วปืนแม่งก็มีวันพังด้วยมีแต่กระสุนหมด
อ๋อโอเคโอเค
และกระสุนมันก็ไม่ได้คราฟยากเลยเอาตรง
กระสุนแม่งข้าวอย่างง่ายเลย
แค่ของ แค่มันต้องใช้ของเยอะเท่านั้นเอง
อ่า